ภายในสามชั่วโมงใครเดินทางออกห่างจากผมไกลมากที่สุดด้วยงบหนึ่งร้อยบาทชนะส่วนอีกสามคนโดนลงโทษนี่งบครับคนละหนึ่งร้อย
สบายสบาย
โชคดีนะครับแล้วก็ขอบอกอีกอย่างหนึ่งภายในสามชั่วโมงที่ทุกคนเดินทางกันอ่ะมันยังมีภารกิจสุ่มไปให้ภารกิจเนี่ยจะทำกี่คนก็ได้แต่คนที่ทำภารกิจเสร็จคนแรกคนนั้นจะได้เงินเพิ่ม
ว้าวต้องมาบวกเพิ่มเลย
ถูกต้องกี่บาทไม่รู้ไปลุ้นกันเอาเองขอให้โชคดีนะครับ มีเวลาสามชั่วโมง
ไปรัน
โชคดีครับ
ยังไงทุกคนมันก็ต้องเจอกันป้ายรถเมล์อยู่แล้วใครขึ้นก่อนได้เปรียบ เร็วเร็ว
รีบไปทำไมอ่ะ รีบไปทำไมทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าไปไหน
ปล่อยเลยปล่อยเลย ไม่รู้เรื่อง เขาวิ่งกันปล่อยเลยปล่อยเลย
เราเราชิว
ปล่อยเลย
เท่ากับว่าตอนนี้ออฟนำอยู่นะครับทุกคนแต่ผมว่าเวลาภายในสามชั่วโมงเนี่ยอย่างผมที่เป็นคน รักทะเลลูกทะเล ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าว่าเราจะไปไหน
เอ้ย
ใส่รองเท้าอะไรมา
slipper เผื่อวิ่งบ้าง
ไม่เตรียมตัวเลย
ไม่มีดูกระเป๋า แบงค์ร้อยใบเดียว
เหมือนคนที่นำนะครับคนที่นำอยู่จะเป็นน้องออฟนะครับไม่รู้ว่าวิ่งหรือเปล่าแต่ว่านำเพื่อนเลยลองลงมานะครับจะเป็นฟ้ากับอาร์ตจะเป็นฟ้ากับอาร์ตเหมือนจะเดินคู่กันแต่ล้างท้ายครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรยังไงนะครับแต่ว่าคนที่ท้ายสุดเนี่ยจะเป็นเบฟคือแบบเดินเหมือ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 นไม่เอาอะไรเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมอยู่ท้ายแต่คนนำเนี่ยจะเป็นออฟแต่เนี่ยมันยังไม่ได้วัดครับว่าใครจะชนะหรือแพ้สิ่งที่จะวัดว่าใครจะชนะหรือแพ้คือสมอง ต้องมาดูนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีการ วางแผนใช้เงินหนึ่งร้อยบาทในการเดินทางยังไงอันนี้เรายังไม่รู้นะครับก็ต้องรอดูต่อไป
คือแผนของผมอ่ะ ไม่มีอะไรมากครับขึ้นอะไรมาก็ขึ้นอ่ะเพราะไม่รู้จริงๆ
no plan เลยเหรอ
no plan เลยแบบ no no control อ่ะนะเดี๋ยวเรารอรถมาต้องเป็นรถไม่มีอะไรนะไม่มีแอร์เป็นรถรถกระจก เอาแบบเออเด็กช่างอ่ะเออโฟคิงอ่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านนะครับผมเห็นไอ้ออฟเนี่ยมายืนอยู่ตรงหน้าป้ายรถเมล์ผมคิดว่า way ออฟเนี่ยน่าจะเป็นขึ้นรถเมล์แล้วก็ไปเรื่อยๆแต่ที่ผมคิดออกตอนนี้นะครับผมจะลองโบกครับทุกคน ว่า เขาไปไกลที่ไหนสุดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปนั้นเลย
เราต้องไปตลาดมีนก่อน
โอเคพี่
พี่ว่าเส้นทางของเราอะเราอยู่ที่สตูใช่ไหมแล้วเราก็จะตรงไปตลาดมีนเพื่อไปนั่งรถตู้ไปลงรังสิตแล้วเราก็ไปต่อเรื่อยๆเลยหลังจากนั้นเราจะไม่ใช้ตังค์แล้ว พอถึงรังสิตปุ๊บเราจะ set zero
เมื่อกี้เนี่ยค่ะเราเราเจอเอ่อทีมพี่อาร์ตเขาขึ้น เขาเดินขึ้นไปฝั่งตรงข้าม เก๋กูดปะเก๋กูดสุด
เส้นทางนี้จะเป็นยังไงภายในสามชั่วโมง ตอนแรกอาจจะดูเหมือนไม่รีบนะครับแต่มันมันรีบมันรีบไปก็ไม่ดีครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้ถี่ถ้วนนะครับทุกคน
แฮปปี้แลนด์ว่ะบางกะปิ ไปครับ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 ผมร่มเกล้าป่ะ ไปเอ้ย ไปเอา
เราได้รถเมล์แล้วทุกคน เสียไปสิบห้าบาท ถึงตลาดมีนเหลืออยู่แปดสิบห้าบาท ก็ใช้ได้ ตอนแรกว่าจะขึ้นรถแบบ ไม่ได้เป็นรถเมล์ปรับอากาศ แต่แต่มันนานมาก มันนานมาก
เราได้ไปแล้วเราได้ไปแล้ว บ๊ายบาย เราได้ไปแล้ว แต่เราซื้อน้ำไปเจ็ดบาทตอนนี้เหลือเก้าสิบสามบาทอันนี้อนุสาวรีย์ คนละแปดบาทเออโคติดฟ้าอยู่แปดบาทไม่แล้วพี่เบบอ่ะ แล้วพี่เบบอ่ะไม่ทันเหรอ
ใช้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เดี๋ยวถ้าอันนี้ยังไม่ได้พี่ว่าเราอาจจะต้องใช้แผนไปเหมือนขนส่ง
ของดี ดูดิทั้งรถไม่มีใครเลยมีแค่เรา แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ารถคันนี้ไปไหน ถ้ามันวนกลับมาที่เดิมอีกกูหามากเลยนะเนี่ย
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เริ่มตัดสินใจที่จะขึ้นมารถรถสองแถวนะครับเพื่อที่จะไปเดอะมอลล์ ตรงรามคำแหงนะครับเพราะว่าตรงนั้นมีท่ารถตู้อยู่แต่ทีเนี้ยผมคิดว่าถึงเราถึงค่ารถตู้แล้วอ่ะเงินเราก็ยังไม่พอนะครับเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถึงตรงนั้นก่อนเพราะผมคิดว่าออกไปให้ไกลจากตรงนี้ก่อน
ถึงเวลาของเราแล้วน้อง เราจะลงไปเผชิญโลกภายนอกภายนอกกัน มาถึงโดยสวัสดิภาพแล้วทุกคนตลาดมีน
ตอนนี้เวลาเหลือประมาณสองชั่วโมงครึ่งครับเดี๋ยวเราไปส่งภารกิจแรกให้กับทุกคนกันดีกว่าอุ้ยจากเท่าที่ดูนะตอนนี้หลายๆคนจะได้รถแล้วนะครับที่ไกลสุดเลยจะเป็นอาร์ตโอ้โหอาร์ตตอนนี้ไปไกลมากครับผมไม่รู้ว่านั่งรถอะไรนะแต่แบบไกลมาก แล้วก็จะมีเป็นฟ้าก็มีรถแล้วออฟก็มีรถแล้วแต่ปัญหาคือเบฟครับตอนนี้เบฟ ยังอยู่หน้าหมู่บ้านอยู่เลยยังไม่ได้ไปไหนเลยครับและสำหรับภารกิจแรกนะครับที่ใครทำสำเร็จเราจะได้เงินหนึ่งร้อยบาทภารกิจนี้ก็คือใครหาวัดใกล้ฉันใน Google Map แล้วไปทำบุญที่วัดนั้นพร้อมถ่ายภาพส่งกลับมาใครส่งภาพมาเป็นคนแรกรับเงินเดินทางเพิ่มไปเลยครับหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวส่งกันเลยดีกว่าปั๊บส่งเรียบร้อย
ภารกิจแรกมาแล้วครับทุกคนภารกิจแรกเนี่ยก็คือ หาวัดที่ใกล้ Google Map แล้วไปทำบุญที่วัดนั้นถ่ายภาพส่งมาใครส่งมาคนแรกรับเงินเดินทางเพิ่ม หนึ่งร้อยบาทเชี่ย
ตรงนี้ไม่มีวัดไหนใกล้
แล้ว ตรงนี้ไม่มีเลย ไม่มีเลย เราก็ จำเป็นต้องทิ้งหนึ่งร้อยบาท ไปแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าตรงเนี้ย มันไม่มีใกล้วัดอะไรเลย
แถวนี้มีวัดไหมครับ
วัดไม่มีแต่ถ้าถ้าวัดใกล้ที่สุดก็คือวัดแสนสุข เลยเลยสถานีตำรวจไปฝั่งนู้นเป็นวัดแสนสุข
อ๋อเราต้องข้ามสะพานไปอีก
ใช่ข้ามสะพานไป
เอ้ยเดี๋ยวเราถามมีวัดแถวนี้ไหม นะครับวัดวัดแถวนี้มีไหมฮะมีวัด วัดอะไรก็ได้ครับที่เป็นวัด
วัดต้องไปทางนู้นไปไกลทางลาดพร้าวอ่ะ
แสดงว่าภารกิจนี้เราอาจจะอด วัดเพราะว่าไกลก็ดูจาก map แล้วแม่งไกลจริง ว่าแต่ ไปไหนต่อวะ
ใกล้สุดจริงๆงั้นเราก็ต้องทิ้งภารกิจนี้พี่ว่าเราไปนี่แหละ เราต้องทิ้งภารกิจแรกเพื่อไปถึงตรงนู้นแล้วเราจะได้หาอะไรที่ทำได้ง่ายๆไป
นี่ครับวัดใกล้เราสุดครับทุกคนไอ้เชี่ยต้องวิ่งแล้วโดไอ้สัส เราต้องเอาหนึ่งร้อยบาทได้ไหมได้ โดโดถ่ายรูปพี่ กดถ่ายส่งเลย โอเค เราคนแรกนะครับทุกคน โคตรเหนื่อยเลยยี่สิบบาทที่เราเสียไปนะครับ
ยี่สิบนาทีผ่านไปหลังจากเราให้ภารกิจแรกไปนะครับและตอนนี้เราได้ผู้ที่ทำภารกิจเสร็จคนแรกแล้วนั่นก็คือ เบฟครับ คืออันนี้ผมเดานะดูดูจากในในในแมปนะครับทุกคนเหมือนอีกสามคนที่เหลือเนี่ยเขาจะไม่ได้สนใจเรื่องภารกิจครับเขาจะไม่ได้สนใจเรื่องเงินหนึ่งร้อยเท่าไหร่เหมือนจะมีแค่เบฟคนเดียวนะที่สนใจนะครับก็เออเป็นเบฟนะครับที่ทำได้ยินดีกับน้องเบฟด้วยครับโอนเงินให้เบฟกันหนึ่งร้อยบาท
ตอนนี้เราเหลือตังค์เท่าไหร่ เมื่อกี้เราเสียไปแปดบาทก็จะเหลือเก้าสิบสองบาทนะครับทุกคนทำบุญไปอีกยี่สิบเหลือ เจ็ดสิบสองบาทหนึ่งร้อยหกสิบซึ่งผมว่ามันน่าจะยังไม่พอนะครับถ้านั่งถ้านั่งรถตู้ไปจากนี่ไปพัทยาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมันยังไม่รวม ค่าที่เราต้องเสียบนนั่งเรือไปที่เกาะล้านอีกประมาณสี่สิบบาทนะครับตอนนี้ผมยังขาดอีกประมาณ ถ้าตีกลมๆประมาณห้าสิบบาทนะครับ
ก็เดี๋ยวเราต้องนั่งรถไปรังสิตเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะถ่ายระหว่างทางไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีคนเรายังถ่ายได้อยู่คือเราถึงรังสิตเมื่อไหร่อะ ตังค์ห้าสิบบาทของเราจะไม่ได้ใช้ละเราจะมีตังค์อีกเยอะเลย ก็เดี๋ยวเจอกันที่รังสิตแล้วมาดูว่าผมจะไปที่ไหนได้ไกลที่สุด
หนึ่งสี่ห้าไปไหนวะ
เนี่ยไปหมอที่
ไปขึ้นเลยไม่รู้ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน
เอาจริงเหรอ
เออขึ้นไปก่อน นี่แหละสีแดงแรงสองเท่า หา ยังไม่รู้ไปที่ไหนต่อแล้วแต่จะไป
เชี่ยหรือว่าการนั่งเรือมันคือคำตอบวะไม่ได้นะทุกคนแต่มันมันเหมือนจะเป็นเรือที่แบบว่าวิ่งวิ่งแบบ วิ่งแค่ในกรุงเทพปะไปไปเดอะมอลล์เท่าไหร่ครับ
สองบาทขึ้นในเรือเลย
โอเคครับทุกคนสงสัยเราได้ขึ้นเรือนะครับเพราะว่ามันไปมันไปได้เหมือนกันนะครับ ไอ้โจ๊กไปไหนได้เชี่ย สิบสองสิบสองบาทตลอดสายนะครับทุกคน
เนี่ยไอ้เด็กช่างเหรอ ไปหน้าชนด้วย ไปหน้าชน เจอกู งานเนี้ยเดี๋ยวกูแสดงเอง <laughs> ดูเยอะดูเยอะ
และตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีครับทุกคนจากที่ดูนะโอ้โห การแข่งขันค่อนข้างสูสีนะครับยกเว้นเบฟเบฟนี่คือเอ่อเป็นคนที่เพิ่งได้เงินหนึ่งร้อยบาทแต่ว่า ไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ครับไม่เหมือนฟ้าออฟอาร์ตที่ ไม่ได้เงินหนึ่งร้อยแต่ว่าเขา อยู่ไกลมากจริงๆมันต้องวัดนะทุกคนจริงๆเดี๋ยวจะวัดตอนท้ายนะครับแต่ว่าจากเท่าที่แบบดูจากตาเปล่าเนี่ยไกลสุดผมว่าน่าเป็นฟ้านะ ไม่ก็ออฟอาร์ตนี่แบบยังยังยังแพ้อยู่อาร์ตนี่ไปใกล้ๆดอนเมืองแล้วแล้วตอนนี้นะครับถึงเวลาสำหรับภารกิจที่สองแล้วสำหรับภารกิจที่สองนะครับให้ซื้อขนมอะไรก็ได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ให้ถูกใจพี่เป็ดมากที่สุดซื้อแล้วส่งรูปมาใครซื้อขนมได้ถูกใจพี่เป็ดที่สุดรับเงินเพิ่มหนึ่งร้อยบาท
ภารกิจที่สองเซเว่นซื้อขนมอะไรก็ได้ โอเคไหม
โอ้โหยากไหมยากตรงที่ว่าแกชอบกินอะไรนี่แหละเพราะปกติไม่ไม่ค่อยเห็นแกกินขนมอ่ะ
แล้วเราอยู่บนรถ เราไม่มีทางหลงไปเซเว่นได้แน่นอนภารกิจนี้เราคงต้องบอกลา ไปแต่เพียงเท่านี้
เหนื่อยมาก เหนื่อยมากกูมั่นใจ กูมั่นใจ ฟ้ามั่นใจ ฟ้ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพี่เป็ดกินอันนี้เวลาไปต่างจังหวัดหรือไปไหนต้องมีขนมอันนี้ คือที่สุด
อีฟ้ามันส่งมาแล้ว ไอ้ฟ้ามันรู้
ใช่ปะ
เออนี่ไง
เดียวกันเลย
เฮ้ย
แต่ว่ามีรสสตรอเบอรี่กับรสโค้กพี่แบบชอบรสโค้กนะ
เออว่ะ ยังมีสิทธิ์ลุ้นด้วย
โอเคครับทุกคนเราเจอแล้วนี่ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง พี่ครับ ไปพัทยาเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบอ๋อเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเชี่ยร้อยแปดสิบขาดยี่สิบบาทแป๊บนึงนะงานเข้าแล้วครับทุกคนเอ่อ ตอนนี้มันมันมีทางไปแล้วเดี๋ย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 วผมขอหาวิธีแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน
อุ้ยหนักเหรียญบาทหนักเหรียญ หนักเหรียญ อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยนี่ป่ะนี่ป่ะ ใช่ป่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนฟ้ามาซื้อรถอะไรมาสตรอเบอรี่ รถโค้ก
มีฟ้าแล้วก็มีออฟนะครับฟ้านะครับเอ่อส่งอันนี้มาเป็นเยลลี่รสสตรอเบอรี่ส่วนออฟนะครับส่งเยลลี่ยี่ห้อเดียวกันมาเลยแต่ว่าเป็นรสโค้ก เอ่อ จริงๆผมชอบเยลลี่อันนี้มากนะครับแต่ว่าผมคิดว่าแต่ที่ที่ผมชอบนะปกติที่ผมกินนะผมกินแบบที่ฟ้าถืออันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เข้าข้างอันนี้ไม่ได้เข้าฟ้านะอันนี้จริงๆครับผมชอบกินอันนี้จริงนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชนะในภารกิจที่สองนะครับได้เงินหนึ่งร้อยบาทก็คือน้องฟ้านะครับโอเค
น้องวินได้แล้วเพื่อน ทีนี้เราไปอนุสาวรีย์ปุ๊บเราจุ่มได้เลยปะ
ในที่สุดเราก็ได้ลงจากรถตู้เพราะว่า
อะไรพี่
หิวกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนี่ตอนนี้เราอยู่เซฟวันโก
อยู่ฝั่งนู้นพี่
ฝั่งโน้นเซฟวันโกเราต้องเดินข้ามแต่ว่าแบงค์เคยเดจาวูวะ
ยังไงพี่
กูเคยเดจาวูอยู่ตอนเนี้ย
ทำไมครับ
คลิปทิ้งนครนายกอ่ะกูมากับฟ้าตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตรงนี้เลยแล้วขึ้นรถผิดตรงนี้เลยแล้วเราก็วนเวียนกลับมาตรงนี้อีก แล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนแบงค์หิวไหม
หิวครับพี่
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อน
ตอนแรกอ่ะเจอวินแล้วแต่ว่ามันฝั่งตรงข้ามเราก็เลยเอ้ยไม่เอาดีกว่า แบบว่าเดินมาอีกฝั่งนึงเพื่อที่จะหาวินกันแล้วทีเนี้ยเจอป้ายรถเมล์เราก็แบบเอ้ย คุยกันว่าเออหรือว่าเราจะรอหนึ่งหกแปดที่เรานั่งมากันดีมันเป็นการยืนสองคนอย่างเงี้ยยืนแบบ มาแล้วแล้วก็วิว
ไงต่อวะ
ไปเลย
เซ็นทรัลพระรามสาม ตรงไหนวะไม่รู้เอาไหนพี่เอาตอนนี้พระรามสามไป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 พระรามสาม คือไปที่ไหนวะพระรามสามอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยไอ้สุดสายมันอยู่ตรงไหนครับ
เซ็นทรัลพระรามสามค่ะ
ไกลไหมฮะ เฮ้ยไกล ไม่ไม่วกกลับทางเดิมก็พอแล้ว
แล้วน้ำเปล่าแล้วคนหนึ่ง อ๋อ อ๋อ รู้สึกเย็น ชื่นใจผมเอาไส้อั่วไม้หนึ่งครับ ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ครับ ครับ
น้องคะ มีวินแถวนี้ไหมคะ มีวิน อ๋อนี่เลย ขอบคุณค่ะไปอนุสาวรีย์ค่ะไปไหมคะ โอเคค่ะ เย้ เราได้วินแล้ว ขอบคุณ น้องๆขอบคุณน้องๆนักเรียนมากค่ะที่ หาวินให้พี่ขอบคุณครับ
และตอนนี้เหลือหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายครับในการแข่งขันใครไปไกลจากผมมากที่สุดคนนั้นชนะจากเท่าที่ดูนะครับทุกคนตอนนี้เหมือนอาร์ตจะไกลสุดนะครับทุกคนคืออาร์ตจะไปออกโอ้โหอาร์ตใกล้ออกต่างจังหวัดแล้วอะแต่ว่าที่เหลือคือยังอยู่ในกรุงเทพอยู่เลยครับยังไม่ได้ไกลมากอาร์ตที่ไกลที่สุดเดี๋ยวเรามาส่งภารกิจกันดีกว่านะครับทุกคนก็พิเศษหน่อยมันเหลือหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมผมจะส่งภารกิจไปสองครั้งมันจะมีภารกิจธรรมดาครับคือภารกิจที่สามภารกิจที่สามเนี่ยคือถ่ายรูปเต็มตัวเห็นตั้งแต่หัวยันเท้าห้ามให้ตากล้องถ่ายต้องหาคนนอกถ่ายให้ใครถ่ายแล้วส่งรูปมาคนแรกเนี่ยคนนั้นเอาเงินไปเลยครับหนึ่งร้อยบาทและภารกิจโบนัสนะครับก็คือใครกระโดดน้ำคนแรกเอาเงินโบนัสไปเลย หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน นะไม่ใช่ร้อยหนึ่งแต่ก็ก็เปียกหน่อยนะครับก็ ไม่รู้มีคนทำไหมนะรอดูเอา
ว่างปะ ถ่ายรูปให้พี่หน่อยได้ไหมถ่ายตั้งแต่เห็นเต็มตัวหัวยันเท้าพอดีพี่ทำภารกิจอยู่เอาแล้วแต่เอาเห็นเต็มตัวเลยนะโอเคขอบคุณมากครับส่งแล้ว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 
คนแรกวะ
ใช่คนแรก
ไอออฟส่งมาแล้วเรามัวแต่ซื้อไส้อั่วอยู่เลย
มีคนถ่ายรูปมาแล้วครับทุกคนเป็นออฟนะครับโอ้โหฉิวเฉียดมากเป็นออฟแล้วก็เบมนะครับออฟนะครับส่งมาตอนสี่โมงยี่สิบสองนาทีส่วนเบมนะครับส่งรูปถ่ายมาตอนสี่โมงยี่สิบสี่นาทีนะครับเท่ากับภารกิจที่สามออฟเป็นคนชนะครับ โอนเงินให้ออฟแป๊บ
เฮ้ยเราได้แล้วร้อยร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งเข้าแล้ว
กลายว่าตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่พี่ประมาณ
ร้อยสี่สิบกว่าบาทร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเราจะไปต่อไหม
ไปต่อ
ภารกิจโบนัสใครกระโดดน้ำคนแรกได้รับโบนัส หนึ่งพัน บาท แถวนี้มีคลองไหม
ไม่ตรงเนี้ย
กินไส้อั่ว
ภารกิจโบนัสใครกระโดดน้ำคนแรกได้เงินโบนัส หนึ่งพัน บาทแต่เขาไม่ได้บอกดิว่าน้ำอะไรถูกปะเพราะฉะนั้น หนึ่ง สองสาม
เขาไม่ได้บอกว่าน้ำไหน
เออเขาไม่ได้บอกน้ำไหน
ฟ้าส่งรูปมาครับทุกคนเอ่อส่งไปกระโดดน้ำแบบ เหมือนฟ้าจะเข้าใจผิดนะครับทุกคนฟ้าคิดว่าโดดน้ำแบบ บ่อน้ำอันนี้แต่บ่อน้ำน้ำของเราคือ บ่อน้ำ
อ้าว ทางบอส โอ้ยสระน้ำแม่น้ำตรงนี้มีปะ
มีแต่คลองแสนแสบอ่ะ
ว้า ว้า ทุกคนครับ มันถึงเวลาแล้วอย่าลืมถ่ายนะ
อ๋อได้ครับ
เฮียเขาจะด่าหาด่ากูปะเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าอายแต่เราทำได้ ไป
ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงครับหลังจากเราให้ภารกิจโบนัสไปตอนนี้ <laughs> อาร์ตส่งคลิปมาครับต่างกับฟ้าลิบลับฟ้าโดดไอ้นี่ใช่ไหมแบบแอ่งน้ำแต่อาร์ตครับอาร์ตแม่งไปแบบคลองอะไรก็ไม่รู้ทุกคนแบบสกปรกมากอะแต่อาร์ตมันไปครับทุกคนมันทำได้ไงวะ ยอมพิมพ์บอกเลยยอมว่าอาร์ตยินดีด้วยโอนเงินให้อาร์ตก่อนครับทุกคนอาร์ตก็อาร์ตได้ไปนะครับ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกแค่สามสิบหกนาทีเท่านั้นเดี๋ยวเราจะทำการส่งภารกิจสุดท้ายไปนะครับซึ่งภารกิจสุดท้ายเนี่ยพิเศษหน่อยจะไม่เหมือนภารกิจอื่นๆคือภารกิจก่อนนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบถ้าทำสิ่งนี้ได้จะได้เงินหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้นะครับใครถ่ายรูปกับแมวสีส้มได้เป็นคนแรกปกติจะได้เงินใช่ไหมแต่ครั้งนี้จะได้เป็นระยะทางครับจะบวกระยะทางไกลกว่าผมเพิ่มสิบกิโลเรียบร้อยครับส่งไปแล้วนะครับ
<laughs> ไม่เป็นปัญหาพี่บอกแล้วเราจะไม่อดตายแบงค์ หนึ่งพัน บาทเป็นของเราเรียบร้อย
ตอนนี้เราได้ภารกิจที่ที่สี่ภารกิจสุดท้ายแล้ว พี่เป็ดบอกว่า ให้ถ่ายรูปกับแมวสีส้มเป็นคนแรกบวกระยะทางเพิ่มอีกสิบกิโล แล้วอยู่ในเมืองมันไม่มีหรอกแมวอ่ะ
อันนี้อยู่ที่จังหวะ
ใช่อยู่ที่จังหวะจริง
สังเกตข้างทางครับพี่ผมว่า
ภารกิจสำคัญภารกิจอันนี้คือสำคัญเลยเพราะว่าเราไปณตอนนี้เราไปที่ไหนไม่ได้เราต้องหาแมวอย่างเดียวค่ะตอนนี้
ตอนนี้เราก็ภารกิจสุดท้ายครับตามล่าหาแมวอันนี้ก็ลงอีกป้ายหนึ่งไม่รู้ป้ายป้ายไหนวะสวนลุมใช่ไหม
ใช่พี่
เพราะว่าตอนที่เราผ่านมาแม่งไม่มีอะไรเลยเว้ยผมว่าสวนลุมอะโอกาสที่มีแมวแม่งเยอะสุดละในสวนอะถูกป่ะ
ชื่นใจ
เรามีสองหลอดของแบงค์หลอดหนึ่งสบายใจว่ะ
ว่าแถวนี้จะมีแมวจรไหม
นั่นน่ะดิ พี่ถามใครใครเขาก็บอกไม่เห็นไม่เคยเห็นไม่มีเลย มีไหมนะ แมวน่ะ
น้อง นายุอุ้ยฟ้าตาสีฟ้าด้วยนะอุ้ย เจออีกตัวหนึ่งมีเพื่อนที่เป็นสีส้มไหม อุ้ยเจออีกตัวหนึ่งสีดำ อยู่ตรงรอรถ
มีแมวหนึ่งตัวแมวดำอ่ะดูดิ ไม่กลัวคนเลยอ่ะเดินแอคเลยอ่ะมันต้องมีอีกตัวมันต้องมีอีก ต้องเป็นลังเอ้ยมันไม่ใช่ลังดิต้องอยู่เป็นฝูง
อ่า เราอยู่อยู่ตรงนี้แหละอยากกินอะไรแบงค์ พูดมา
เหมาเลย
เหมาเลยเหมาเลย เอาดีอยากกินอะไรอยากกินอะไรเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวเรา หยุดอยู่แค่นี้แหละเพราะว่าเวลามันไม่พอแล้ว เราไม่สามารถเดินทางสิบนาทีสิบโลได้
แมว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  ตอนนี้เวลาน่าใกล้ใกล้จะหมดแล้วล่ะอีกประมาณห้านาทีสิบนาทีไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าแมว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  แมวแมว แมว เฮ้ย เฮ้ยเบลซับ โอ้ยมันจะโกรธปะ
สบายสบายเลยเหลือน้อง
แล้วพี่กินอะไร
พี่ไม่กินแล้ว
เราได้หนึ่งพันมา
ก็เอาไว้นั่งรถกลับบ้าน
นั่งแก๊ป
แท็กซี่
แท็กซี่
สบายสบายก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขานั่งไงกันแต่พี่นั่งแบบราชาคิดว่าเราน่าจะ สู้ได้นะ สู้ได้เพราะว่าเราก็ไกลอยู่อ่ะเราไม่ได้ขี้ๆแต่ทีนี้ต้องมาวัดกันว่าไอ้ที่บวกสิบโลไปแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไง
เจอแล้ว เจอแล้ว หนูเจอแล้วสีส้มสีส้มจริงๆได้แล้ว
ได้แล้ว
สิบโล สิบโล อุ้ยกูดีใจ ขอบคุณนะ
อุ้ยฟ้าเจอแมวแล้ว เราช้าไป จบเลย จบละเดี๋ยวส่งตำแหน่ง ให้พี่เป็ดก่อน
เหลืออีกสิบนาทีก่อนการแข่งขันจะหมดเวลาครับและตอนนี้ตอนแรกอะคิดว่าจะไม่มีใครหาแมวส้มเจอนะแต่ว่าฟ้าครับหาเจอจนได้คือส่งเนี่ยเยอะมากครับแบบคือไปถ่ายบ้านคนนู้นคนนี้แต่สุดท้ายก็เจอครับว่าเป็นรูปแมวสีส้มมีคลิปวิดีโอพร้อม
เจอแล้วสีส้มสีส้มจริงๆ
แมวส้มจริง ส้มจริงครับเอาโอเคก็เท่ากับว่าฟ้านะครับได้ระยะทางบวกเพิ่มไปสิบกิโลและบอกก่อนเลยครั้งนี้ตอนนี้การแข่งขันดุเดือดมากครับคือแบบ อยู่ดี เบฟมันเปลี่ยนเกมหรือไงไม่รู้มันขึ้นเครื่องบินหรือไงไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เบสกำลังนำครับทุกคนคือตอนนี้มีเบสคนเดียวที่ขับรถครับแล้วก็อาร์ตอาร์ตเหมือนจะหยุดนิ่งแล้วไม่รู้ว่าเอาหนึ่งพาไปทำอะไรครับแต่ว่าออฟกับฟ้าเหมือนจะเดินนะครับก็เหลือสิบนาทีสุดท้ายมาดูกันว่าใครจะเป็นคนที่ อยู่ห่างจากผมไกลที่สุด
ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปหารถ หารถไปขึ้น ที่ไหนสักที่หนึ่ง ไปชนไหม ไม่น่าทัน
อีกสองนาทีจะหมดเวลา เราก็แค่เดินตลาดอีกสองนาที แล้วก็กลับกัน
การแข่งขันจบแล้วนะทุกคน ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบส่งโล ที่อยู่ตัวเองมาเลยอย่าโกง เราทำได้แต่รอ ว่าใครจะชนะ
จบเลย จบละ เดี๋ยวส่งตำแหน่ง ให้พี่เป็ดก่อน
แล้วตอนนี้ครบสามชั่วโมงเลยครับ เรามาดูกันว่าใคร คือคนที่เดินทางห่างจากผมได้ไกลที่สุดด้วยงบหนึ่งร้อยบาทนะครับ เริ่มจากคนแรกเลยออฟนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนอะไรสักอย่างหนึ่งครับทุกคนห่างจากผมทั้งหมด สิบเจ็ดกิโลนะครับสำหรับออฟต่อมาคนที่สองครับอาร์ตนะครับอยู่ห่างจากผมทั้งหมดตอนตอนนี้อาร์ตอยู่ที่แถวดอนเมืองนะครับ อยู่ห่างจากผมทั้งหมดแค่ สิบแปด กิโลเท่านั้นครับ อันนี้ต้องบอกวิธีการวัดก่อนนะครับทุกคนวิธีการวัดของเราเนี่ยคือคือสมมติถ้าผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไอ้เบฟอยู่นี่ เรานับเรานับเป็นเส้นตรงเลยนะ เราไม่นับแบบปุ๊บเป็นทางโค้งตามถนนนะครับ เรานับเป็นแบบเป็นเป็นเส้นตรงเลย ต่อมานะครับเป็นฟ้าอยู่ แถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ อยู่ห่างจากผมทั้งหมด สิบเจ็ด กิโล แต่ฟ้า ชนะเกมหาแมวนะครับบวกอีก สิบ กิโลเท่ากับว่าฟ้านะครับห่างจากผมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด กิโล
ฟ้า สิบเจ็ด โลบวกแมวส้ม
โอ้โห แมวส้มช่วยชีวิต
เพราะว่าตอนนี้นะครับ ฟ้าคืออันดับหนึ่งนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด กิโล
ฟ้า สิบเจ็ด โลบวกแมวส้มอีก สิบ เป็น ยี่สิบเจ็ด โลคือก็ได้อยู่ตอนนี้เรานำ
ถ้าเกิดเบฟน้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด เท่ากับว่าฟ้าเป็นคนชนะทันทีนะครับ เบฟตอนนี้อยู่โอ้โหไกลมากครับผมแม่งอยู่บางปะกงไงเบฟอะ เบฟนะครับ ทั้งหมด สามสิบสาม กิโลครับเท่ากับว่าเบฟคือคนชนะครับ
คือค่ารถเมล์ที่ไปอ่ะร้อยแปดสิบครับทุกคน แต่ทีเนี้ยแปดร้อยแปดสิบเนี่ยก็คือแบบไปตรงแหลมบาลีไฮเลยนะครับ ผมก็เลยขอต่อพี่เขาว่าเออเนี่ยแบบผมมีแค่ร้อยหกสิบได้ไหมครับพี่เขาเขาก็เลยบอกนั้นเดี๋ยวพี่ส่งตรงตรงไหนก็ได้ตรงพัทยาแล้วกัน แต่ไม่ถึงแหลมแล้วกันน้องก็ไปเดินต่อเอาเองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือนี่ได้มาแล้วตั๋วไปพัทยานะครับ เดินทางสู่ บางแสนครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าครึ่งชั่วโมง
พี่เพียงสามสิบสามโล
เบฟสามสิบสามกิโล กูชนะ เบฟเที่ยวต่อได้ไม่ต้องกลับ แล้วกูควรไปไหม และเราหนีพี่เป็ดมาถึงที่บางแสนครับ ไอ้เชี่ยโด การที่เราจะหนีคนคนหนึ่งเนี่ย เราต้องหนีขนาดนี้เลยเหรอวะ ไอ้เชี่ย ชัยชนะของผู้ที่เป็นโนหนึ่งของเรื่องของการหนีนะครับ
เอาของมาเลยครับ สำหรับผู้แพ้ครับ โอ้ เชิญเลยครับ
นี่คืออะไร
นี่คือบทลงโทษนะครับ ของสำหรับเอ่อคนที่ออกไปไกลได้ได้ได้เออไม่ไม่ชนะนะครับ คนที่ชนะมีคนเดียวส่วนอีกสามคนจะโดนบทลงโทษใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอ่ะอันเนี้ย ดีกว่าไอ้เบฟอีก
ทำไมพี่
มันคือน้ำผัก กินไปปุ๊บ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงกินเพื่อสุขภาพครับคือคือ
วีแกน
ถูกต้องคือเราไม่ได้แบบเป็นเป็นมันไม่ใช่เป็นบทลงโทษที่แบบไม่มีประโยชน์นะมันมีประโยชน์มากๆแค่มันไม่อร่อย
อ่ามันมีประโยชน์ โอเค
พวกเราสามคนน่ะคือผู้ชนะที่แท้จริง
อืม
อ๋อ
ไอ้เบฟแพ้ไม่ได้กินน้ำผัก
จริง
แถมยังต้อง
หาทางกลับมาด้วย
ถูกต้อง
ๆหาทางกลับกลับดึกอีก
ตอนนี้ลำบากลำบากไอ้โดนัทเลยอ่ะเชิญเลยครับสำหรับผู้แพ้
สักหน่อยไหมสักหน่อย
อ๋อ
ไปเลยครับ อืมโอ้โหอาร์ตเอาว่ะ แล้วสำหรับวันนี้ไม่เอามาแล้วสแกนทุ่งแพลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับเย่ก็ก็ดี
ผมรู้แล้วมันเหมือนอะไร
เหมือนอะไร
เหมือนน้ำที่ผมลงไปเลย